ไปเอาของบ้านก่อน
เจมเห็นทะเลมันกว้างใหญ่นี่ปะ
นึง เอาของบ้านก่อน
มันกว้างซะกูมองไม่เห็นเส้นขอบเลยวะ
กู
รอได้ดีเดียว
มันโคตรกว้างเลยวะ
แต่ที่เยอะไป
ไปเอาเดินทางกันดีกว่า
ไม่รอกูอ่ะกูไม่ไปน่ะเออเดี๋ยว
เนี่ยมึงมาหน้าบ้านเจียวดิมึงเห็นเรือปะ แต่กูตัดไม้ไปก่อนดีกว่า
ต้องไป
ว่ามึงเอาไม้มาด้วยนะ
โอ้กูเอาไม้มาเยอะมากกูเอาไม้มาเยอะมากๆเลย สองก็แตกอ่ะวางที่ไหนนะ
แข็งแกร่งนี่คืออะไรวะฟุกน้ำยาแข็งแกร่งของมึงอ่ะ
ก็เวลามันจะตีแรงขึ้นอุ้ยเชือกพังเลยวะ เนี่ยเจมึงดู
อ๋ออะไรกันมึง
นอนไปทางโน้นอ่ะ
เพราะว่า กูกดคลิกขวาให้แมปดูเลยดีปะ
คือ
ไอเนี่ยเปิดแมปเลย กดแม่งเลยละกัน
ไม่รู้ดิ เออกูแตกแล้วมันกล้าใช้แต่อย่างนั้นไอ้เฟนเห็นก็ได้ละ แต่กูมานั่งกูกลับบ้านไปเอานั่นก่อน
ไม่ต้องใช้ก่อนก็ได้พวก
ไปเอาแท่งเนี่ย
อ๋อโอเคที่เราต้องไปคือฝั่งตรงข้ามสีแดงพวก
คือ
กูมีอะไรจะบอก
ว่า
ดอมีคนขโมยอภิมหาธนูกูไป
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่ธนูกูเลยนะ
กู
ไม่ใช่กู
ไม่มีใช้ธนูเลย
ไม่ใช่กู
เป็นกูไม่ก็ให้กูลืมไอ้ฟุกไม่ได้เอาของกูไปเนาะ
ใช่เห็นไหม
อะไร
ไม่เอาไป
อะไรอ่ะมึงรู้บอกอะไร
ไม่รู้
อะไร
อันนั้น ทำอะไรอ่ะ
ทำงาน กูยังไม่รู้เลย
เหี้ยกูโอ้ยวิ่งไป
ทำใจแล้วไปต่อ
ทำใจรับไปต่อ
ใช่แล้ว
เพชรเอาไม้มาดิ นี่คำสั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> ขึ้นไป
ขอโทษครับ โอเคครับขอโทษครับ
เจมาเร็ว
แป๊บนึง
ได้แล้วขอทำโต๊ะคราฟก่อน โลห้องทำโต๊ะคราฟยังโอเคโลสร้างเรือ
โอ้ย เรือได้แล้วนี่ไง เรือคนละลำคนละลำก็ได้
กูทำไว้3 ลำแหละแบบเผื่อพังกันพัง
ครับ
โอ้ยบัก
เมื่อคลิกเก็บดีคลิกเก็บเรือ
กดที่เก็บเรือวะ
มึงกดตีรัว
ไม่ต้องหรอกวางไว้ตรงนี้แหละเจมาเร็ว เจไม่เหี้ย
แป๊บนึงทำกับข้าวอยู่
ใครมาทิ้งของกันอย่างนั้นน่ะ
ไอ้เกมลืมปิดไมค์ไหมเนี่ย
โอ้ย
ใช่ละลืมปิดไมค์ใช่ละ
อ๋อ ปิดไมค์แล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
ดีนะพูดว่าทำกับข้าว
ปิดแล้วปิดแล้ว ใช่ไงกูบอกแป๊บนึงทำกับข้าวอยู่
<laughs>
กูมีขนมปังตอนนี้1 stack กับอีก6 1 stack กับอีก14อัน
เนี่ยกองฟางบ้านกูเนี่ยมาเอาสร้างนี้มาเอาทำ
กูไม่ต้องการหรอก
โอ้
เป็นกับ
เนี่ยกูมีขนมปังเยอะมากเลย
เยอะอีก
จาก NPC อ่ะ
ไม่อยากจะบอกว่าไอเนี่ยฟุกเนื้อที่มึงให้มาประมาณ20กว่าอันอ่ะกูยังไม่ได้กินสักอันเลย
ได้
ฟุกกรอบกูจะแตกได้
อ๋อขอโทษขอโทษ
ธันวามันออกปะ
เฟซมาดูคาถากูนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโลก
ดูคาถากูคาถาดับไฟด้วยมือเปล่า
แป๊บนึงกูขอเวลาอีกประมาณ1 นาที ขอเวลาอีก1 นาทีเท่านั้น
เย็ดเค
กูจะ
ไหนรีบ
แป๊บนึงทอดกูอยู่ไหน
รอ พวกมาดิบกับกูมา ว่าเรือไอ้เนี่ยวอลช็อตมา8อัน
อะไรอะ
ว่าเฟนเดี๋ยวครับให้
โดนพี่เสียงมันโคตรดังเลยสัส
ก็ไม่ได้เสียงโดนมา
อะไรวะ
เมื่อเนี่ย
อะไร
โอ้ยโดมเสียงมันดัง
เมาเรือเลยจ้า ตอนนี้กูครับเรือ3อันอ่ะมึงแค่ปิดเสียงไอ้โง่
เออว่ะ
กูได้ยินเสียงโดมปกตินะ
โดมคุยพูดไหนอ๋อกูปิดไมค์โดมอยู่ไอ้เหี้ยลืม
เออเนี่ยปิดไมค์เพื่อน แม่โดมมันปิดไมค์อยู่ไอ้เหี้ย
ก็ได้ยินเสียงโดมปกติเมื่อกี้
โดมพูดดิ
โดมงอนเหรียญมาพวกมึงเอาพวก
เออได้ละ
เอากูเอามาให้แล้วทอดอ่ะ
เกมเอาเรือเปล่ากูมี3ลำ
จะนอนก่อนไหมไอ้เหี้ย
เชี่ยวแม่งชุดสุดยอดเลย พวกมึงเอาเตียงกันไปด้วย
เอาติดไม่เดี๋ยวถ้าตายก็กลับมาไม่ได้เลย
ทำไงอ่ะ กูเอาโคตรทุกอย่างไปตอนเนี้ย
มาไปเลยไปเลยช่างแม่งอากาศกำลังดี
ไม่มีเหี้ย
ได้
ไม่มีเหี้ยสามารถทำอะไรกูได้
พวกมึงขับคนละคันเลย
คนละลำนะ นี่ไปนี่ตัวเครดิต กู F5 แล้วก็ เปิด minimap ไว้หรือเปล่า โอเค
เจมส์ตรงนี้นะ
อยากจะบอกว่าเปิดกด F3 ต้องไปฝั่งตรงข้ามกับสีแดงอ่ะตรงข้ามสีแดง
ไปทางนี้ ตามมา
นั่นคือทางที่เราต้องไป โอเคตามผู้นำฟุกไว้ละกัน
กดดิฟหน่อยแล้วกัน
โอ้ยเหี้ยแม่กูดิ้นจะจมน้ำเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้อะไรอ่ะอ๋อซ้าย
อย่าชนนะแต่ไม่เป็นไรกูมีเรือสำรองเฮ้ยดูพวกดูดิตัวคุณเรืองแสงอ่ะถ้ามองจากด้านหลังอ่ะ
เออกูเห็นละ
พวกมึงลองเบรกดิลองเบรกดิ
ไม่กูเห็นทะเลกว้างใหญ่มากตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
แสงกันหมดนี่
เฮ้ยเชย
กูไม่เห็นเลยเลย
ตามหาวันพีชไป ไปตามหาวันพีชอ่ะกูวันนี้กูต้องเจอวันพีชอุ้ยกูอยากอัดคลิปจัง
เล่นดิ
โอ้ย
เดี๋ยวกูเอง
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยทุกคนเรือกูแตกไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
เอาไป ใช่เหรอ
ภาพโคตรสวยเลยเหรอใครวะ
ไม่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 เดี๋ยว
เจมส์กูมีเรืออยู่นะ
เดี๋ยวกูพักนี่ก่อนแล้วกันเนี่ย
ได้ละได้ละแต่พวกอยู่ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยติดบักติดบัก
กูลืมไม่ใช่เกมไหมนี่กูกดไอ้นี่ทุกทีเลย
คอม
กดไอ้ กดคลิปอะ
ของไอ้ฟุกบอกว่าแม่งภาพโคตรสวยใครวะ
พี่อะไรมึงเนี่ย
แล้ว
เสียงเดี๋ยวกูเบาซะแบบไม่ได้ยินเสียงเลย
ตอนนี้เรา
ทำ
พัก
มันก็ได้ยินแหละ
อะไรเนี่ย
กูไม่มีท็อตอ่ะ
มึง
ทำไมนี่
อ๋อไม่มีท็อตทำที่พักสักนิดหนึ่ง
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคคุณมีข้าวอยู่8อันในตัว
ดูนะ ดูนะ
อันที่อะไรเฟ้นกูให้มึงไปหก
ดู เจมดู
อัน
อะไรเออว่ะ
เออ
เจมดู
เฮ้ยมา
กูให้มึงหกอะไร
ดูนะ
เออ
หนูทางนู้น
โอ้โห
ไปเก็บ
เราต้องวิ่งมาทางนี้โอ๊ยพังว่ะ นี่ถ้าเจอได้แมนก็ฆ่าเลยนะ
อ๋อฟุกแค่อ้อมตรงนี้นิดเดียว ที่นี่ก็เป็นแค่ติ่งเกาะ
อ๋อเหรอไม่แค่เกาะอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่เกาะนะ
เออแค่เกาะเล็กๆเอง
ไม่เราเดินด้วยดีกว่าเราจะได้เจอ Ender Pearl เอ้ยไม่ใช่ Enderman
เหี้ยซอมบี้เยอะจังวะ
โอ้ยเหี้ยดาบฟันเรือทีเดียวแตกเลยโอ้ย
ให้ระวัง
ไอ้เหี้ยไอ้ลูกเด็ก
โอ้ยยืนบนเรือละบัก
กูก็เป็นฮะ
อย่าว่ากดกูบักอ่ะ
มันต้องกระโดดเรื่อยๆ
เนี่ยดูดิ ได้ละ
เอากูบักเฮ้ยกูไม่ต้องทำอะไรกูก็กระโดดได้
เอา
ตามมา
จะจำ
เฮ้ยทำไมกูกระโดดเองอ่ะ
มึงเปิดกระโดดเองไง
อันไหนอ่ะ
จะจำเอาไหมบางทีอาจจะอยู่บนเนินไง
เออ
เอ้าตายโอ้ย
เหี้ย skeleton นะสัส ตีกูไม่เข้าอะดิเหี้ยกูชุดเพชร กูอะการป้องกันหนึ่ง
โอ้ยเหล็ก
เตือนไปเรื่อยๆมาสักพันบล็อก
พันเมตร
แค่พันขา
หรอพวกมึง
เฮ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ย creeper ว่ายังไงมันก็แรงอยู่ดีอะ
มันจะ เกาะเฮียอะไรก็เอาไปอยู่ไอ้สัตว์ยังไงก็เข้า
ไม่ ไม่ทำเกาะวะโง่
ขึ้นมาที่สูงๆดิ
มันจะมีเกาะที่ดีกว่าเกาะเพชรจริงนะพวกเรามันไม่รู้ทำไงนะ
เออกูรู้ละอันนั้นอะ
เกาะดำ
โอ้ยใครตีกูวะ โอ้ยแมงมุมไอ้เหี้ย
แมงมุมโง่
ระวังตกตรงนี้นะตรงนี้กูเกือบตกไปรอบไงเฮียตอนเรามา
ขึ้นสูงๆเลยตรงไหนก็ได้ตรงนี้
โอเค
หายแล้วพุงไปไหนกันแล้วเนี่ย
<laughs> มึงเอาไปไหนเหี้ย
เอาตาม
เอาหลง
มึงเอาไปไหน
เฮียชิบหายแล้วเอาเนี่ยเจอแล้ว
นั่นกูเจอละซอมบี้กำลังไล่กัดมือมาดูดิ
ไอ้เฮียล่วง
โอเคไปต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเรากูด้วย
เชื่อไม่แตกสวย
เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เราต้องไป อ๋อโอเค ยังมันคงเป็นฝั่งตรงข้ามกับสีแดงเหมือนเดิม
แล้วลุงก็ไม่บอกไอสัตว์กูสาววิ่งขึ้นมาไอ้เฮีย
เออ
ไปเลยไปเลย
ไปนั่งสนซอมบงซอมบี้ซอมเบียน
ก็คอยแน่
เฮ้ย Enderman ฟุก
ไหน
Enderman เนี่ยตรงต้นเนี่ยน่ะข้างล่างเนี่ย
ตรงไหนวะเออเอาดิเอาดิเอาให้หมดเลย
ทืบมันหนีเหี้ยรอเหี้ย
เอาดิเอาดิ
เปิดดิ เอ้าหาย
วาร์ป
โอ้ย อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ไงมาแล้ว
วันนี้มาละ
ร้อยหลัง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 แตก
เฮ้ยเผลอๆสองตัวนะ
สองตัวเนี่ย
ไอ้นี่สองตัวสองตัว
เดียว
โอ้ย
ได้ปะ ได้ยัง
มันตีกูไม่เข้าเลยพวกเหี้ยเนี่ย
มึงไล่ตีใครเนี่ย Enderman เหี้ยเนี่ย
วะเหี้ยอยู่ที่เฟน โอ้ยได้ลูกหนึ่ง
ไป ต่อกันเถอะอย่าไปเสียเวลาพวกนี้เถอะไป
ไปไป ฝั่งตรงข้ามกับอันนี้
โอ้ไป
เดินไปเรื่อยเลย
จบเกมอย่างรวดเร็วทันใจ
โอ้โหอย่าวิ่งมานี้เหี้ยวิ่งมาเลย
ซ้ายมือ
แต่โคตรเยอะเลยเหี้ย
กูไม่สนใจ ชิฟเฟนมันไม่สนใจ
ตรงเนี้ยโอ้โห
เหี้ยตรงนี้ทางแยกไปทางไงดีวะ
โอ้ย
เหี้ยอ้อมก็ได้
กูมีบล็อกเยอะนะ
ตรงนี้ก็ได้ปะ
ไปน้ำ
<laughs> ไปถึงหมู
ถึงเชื่อกู ดูกูดูโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ ไปทางเฟซมึง
<laughs> ไอ้เป็นหลัง
โอ้กูไอ้เหี้ย
ไอ้แฟนกูตกไอ้เหี้ย
เออ
เอากูขึ้นไงอ่ะ
ตายป่ะตายป่ะ
ขึ้นไง ไปก็ได้โอ้ยอ้าว
โอ้โหไอ้เป็น
teleport มา teleport มาพวก
กู
teleport ขึ้นมา
อยากจะว่าเจมกูกำลังแบบว่า จะหย่อนตัวไปเลยกูมีเนี่ย กูมีบล็อกไม้กูกำลังจะแบบนี่ลงไปเลยแล้วก็เรียบร้อยเลย
ไอ้เจบอยเพชรมาไหนกันเนี่ย
ไม่ได้ว่ะ ร้อย
ถือว่าสถานการณ์วิกฤต ให้เจมไปไหนละเจมเดี๋ยวกูโยนน้ำไปให้เอ้ยเดี๋ยว
กูตรงนี้ลง
เออกูกำลังโยนนี่ให้เลย
กูวางน้ำไปให้
ดูตรงเนี้ยพวกดูตรงเนี้ยรูที่กูขุดเนี่ยพวกเห็นไหมเนี่ย
ไหนวะ
เห็นรูไหมเนี่ย
ไหน
รูนี้ก็ได้วะ
ออกมาข้างนอกดิ อ๋อเนี่ย
แต่รูกูขุดเนี่ยรูมันเริ่มเทิ่มเลยนะ
อ๋อ
แอฟเฟนอ่ะ เป็นรองเท้ามึงตกลงไปอยู่ข้างนอกกูไม่หันเก็บให้อะไรเห็นไหมตรงเหล็ก
นี่กางเกงเพชรกางเกงกูเอากางเกงมาได้แล้วก็ที่ขุดเพชรมึงด้วย
นอนแล้วนอนหาแล้วเถอะ
ที่ดาบมึงไม่มี เดี๋ยวค่อยพักทีแล้วก็คาบของกันนะ
ไม่ใช่ นี่มีเหล็กอยู่ก็เหล็กมาอยู่
ไปต่อ
โอ้ท็อต
บอกว่าเป็นจะเอาดาบเหล็กเป็นอะไรตีมังกรนี่อ่ะ กูต้องฆ่าไอ้ Enderman นี่ว่ะ
อ้อมเฮียต้องอ้อม
ไม่อยากยุ่งเกี่ยวมั้ง
ต้องใช้ธนู
มาเร็วกูปักทอดแล้วน่ะกูอยู่เนี่ย
ในค่าย Enderman มา ขอลูกธนูเฟ้นกูมีโคตรบี้อาบหาม
อุ้ยเชี่ยตกใจ
ไอ้นี่อยู่
ดับไปแล้วดับไปแล้ว
แต่เช้าแล้ววะ
แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่อยู่บ้านเจนนี่
ขอลูกธนูเฟ้น
นั่นดับไปแล้ว โอ้ยไอ้สัตว์นี่อีกแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา เจมหลังมืออะ
แล้ว หา creeper ไอ้ครับ
มาครับขึ้นมาครับ เฮ้ยไม่ทางมัน โอ้โห
ไม่ได้ตามรอยพ่อไอ้สัตว์นี่กูตามรอยฟุกไอ้เหี้ย
ตามมาตามมา
เหี้ย กูก็เป็นเวียดกันอยู่ไอ้สัตว์
ดูรอบดิ
เดี๋ยวโอเคกูรู้ว่าสิ่งอะไรเอ่ยที่เราไป
โอเคต่อไป
กับข้าวไงเหี้ย
อุ้ยไม่แตก
ข้าวหาย
เหี้ยขึ้น
สวย
ไงอ่ะ Hello my friend
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยกูดูทางเฉยๆไปทางไหนต่อ
เฟน เฮียวิ่งเถอะเยอะใช่ไหม ฟุกไปไหนล่ะฟุกยังอยู่ข้างหลังไอ้ฟุกเดี๋ยวป่าไหม้เฮีย
ช่างแม่ง อ๋อตรงไปเลยทางพระจันทร์
หันกระเรากลับมาที่
เออนี่ไงนี่เรียกสวยสวยหน่อยพระจันทร์
แล้วต่อ
ที่กูเรียกได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
เช้าแล้วเหรอ
เออใช่ช้าแล้ว
ตรงไปทางทิศตะวันตก
เหรอหาน้ำให้หน่อยดิไอ้เหี้ย ต้องไอ้นี่วะ ไอ้ถังน้ำกูไม่มีน้ำไอ้เหี้ยแม่
หาทางน้ำแบบนี้ก็ได้นะ
ไม่มีน้ำอะไร
ปัญหาคือกูไม่มีอาหารเนี่ยตอนนี้ มีอาหารวะ พวกมึงอาหารเหลือเยอะปะ
อุ้ยเหี้ย
อีกแล้ว
อะไรอะ
เป็นโดนอีกแล้ว
เยอะอยู่อะ
ไม่โดนไม่โดนไม่ใช่กู ใครโดนระเบิดอ่ะ
ไม่กูโดนหนึ่ง
เอาไป
ไม่โดนอ่ะกูยังตามหลังมึง
โล
ใช้ที่มึงจะกด control
มึงไงเฟ้นไอ้เหี้ย เนี่ยข้าววัวไปด้วยดิ ทำเรื่องการอาหารเนี่ยไม่ต้องหรอกมึงได้เนื้อขนมปังไม่เยอะอยู่ละ
20 กว่าอันเลย
โอ้ยเหี้ยแถวนี้โคตรใหญ่เลยว่ะ
อันนี้ ลงแบบไม่กลัวเสียเลือดไอ้เหี้ย สัตว์ กูนึกว่ามึงโดดลงไปชิวๆฟุกขอด้วยอย่าเพิ่ง
พวกพี่แม่ง pro player ยังอ่ะ
โอ้ยเฮียหลวงฟุกไอ้ฟุกทิ้งกูกับเพชรแล้ว
นั่นก็วางน้ำแล้ว
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยพุ่งกันมาเกือบตก พวกอันนี้ยัง
เอากูไม่มีน้ำอ่ะ
จะถึงยังไงจะถึงยังไง
ยังล่ะสัตว์ไกลละ โอ้ยตึกเอ้ยขึ้นใหม่ดีกว่าเหี้ยเมื่อกี้ทำเลดีเลย
เฮ้ย
อะไรโอ้ยตึก
ซ้ายมือเราหมู่บ้านซ้ายมือเราหมู่บ้าน
ไป
นั่นน่ะ
หมู่บ้านเฮียเนี่ยที่กูมาหลง
แวะก่อนไป
พวกกูไปเอาน้ำหมู่บ้านนี่ก่อนไอหมู่บ้านเนี่ยที่กูมาหลงที่กูบอกว่ามึง teleport อ่ะ
ใช่เหรอมึงมาไกลขนาดนี้เลยโอ้ยอะไรน่ะ
เออ
เอากรรมการพวก
พาปล้น
กระเพาะป้นอ๋อ
เฮ้ย
เขาปล้น
โจรโจรโจรเอ้า
โอเคเราไปช่วยหน่อยกัน
บ้านเดียวเขา เออช่วยหมู่บ้านเขา
ตกใจหมดไอ้สัส
ไปเล่นมาครับแทนกันนะ
อ่าฮะ
เออ
เจ็ดแม่กูไม่น่าขายเลยเฮ้ยพอกูขายพวกมึงเล่นเนาะไอ้สัส
เออ
พอกูมีแหละเย็ดแม่ไม่เคยมีคนเล่นเลยไอ้เหี้ย
ตอนนั้นเปิดเซิร์ฟไม่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ยเถื่อนก็เล่นได้
ท้อว่ะ
หมู่บ้านเฮียนี่เลยเหรอ
ป่ะ
เกมกูค้าง
ไอ้นะ
เถื่อนก็เล่นได้หน้ากูพวกหน้ากู
เกมกูค้างเซิร์ฟเสือก็เล่นได้ ตามมึงเลยเซิร์ฟเสือ
โหหน้ากูหน้ากูเนี่ย
ไหน เดี๋ยวมึงวะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่หน้าหมู่บ้านเลยหมู่บ้านที่เจอ
มึงอยู่ไหนวะ อ๋อเหรอเอากูเจอละ
เป็นสนไอ้ฟุกสนใจตีไอ้นี่เหรอเปล่า
กูหลบกระสุนกูหลบกระสุนแล้ว
สนใจตี
เอออย่าเพิ่งไอ้เหี้ยเอาพวกนี้ก่อนช่วยหมู่บ้าน
เหี้ยเห็นแล้วเซียนว่ะเอ้ยเอาส่งลิงก์เซิร์ฟเถื่อนมาดิ
โอ้ยใครแม่งปาดกูวะหน้าโอ้ใครตีกูวะ
มึงเข้าได้เลยเซิร์ฟเถื่อนเออ เฮ้ยเนี่ยตัวนึงอ่ะ
แล้วกูโหลดไม่เป็นเฮ้ยน้อง
โอ้ยใครตีกูเนี่ยตายรอบสองอ่ะ
ดูตัวไอ้เฟ้นนี่อ่ะธนูปักเต็มตัวเลยใช่ไหม ฟุกไปรีบไป
เฮ้ยยังไม่หมดมันมีเวฟที่5หมด
เฮียหลุมเฮียเลย
กี่เวฟไม่รู้
โอ้
รีบเข้าบ้านไปเถอะไอ้เหี้ยบีซี
หลุมเฮียเนี่ย
พวกปล่อยแม่งกันไหม
มาทางหน้าหมู่บ้านอีกแล้วมั้ง
โอ้ยน้องขวา
นี่ไงนี่ไงฝั่งนี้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 
ไหนไหน
ไง
โอ้ย
มาดิพวกเหี้ย
บริษัท
อย่ามาปล้นผิดคนแล้วไอ้สัตว์
ครับ
บริษัท ชาร์จด้วยธนูชาร์จด้วยมาดิ
ปล้นผิดคน
ไปเขา
บริษัท
แล้วไอ้เด็กเหี้ย
บริษัท
ตรงนี้เยอะมากเอ้ยมันไล่ค่ายบีซีหมดเลย
บริษัทบริษัท
ที่มึงถือขวานเออ
มึงบริษัททำบริษัทบริษัท หมดยังอ่ะโน่นโน่นโน่นวิ่งตามเว้นอยู่ไหนเหี้ย
เอ้ยตัวนึง โอ้ย
โอ้ยเหี้ย บริษัทอย่าไปเผลอตีจะเป็นเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเผลอไปตีมัน
เออ
กูเผลอไปตีมัน
เออใช่ใช่ฟุกใช่
ว่าต้องฆ่าแล้วว่ะ โอ้ยโคตรแรง
เป็นกระทืบมันเป็นกระทืบมันลุงกระทืบมัน
เหี้ยโคตรแรงอะ
มันจะตามฟุกคนเดียวมันจะตามฟุกคนเดียวเฟ้นลุงกระทืบมันเฟ้น มันจะตามฟุกคนเดียวลุงกระทืบมัน
โอ้ยเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยอะไรน่ะโอ้ย
กูก็รีบวิ่งไปดิ
<laughs>
เฮียเวฟใหม่วะไอ้ฟุกหลัง
ไหนโอ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮียตัวเฮียเลยเนี่ย ตัวเฮียเลยเนี่ย
กูจะตายแล้วว่ะ
โคตรแรงเลยเนี่ยไอ้ฟุกตัวเฮียนี่โคตรแรงเลย
เออนั่นแหละ
อะไรว้าว ฟุกดาบหายฟุกกูตายฟุกไอ้เฮีย
ถ้ามึงจะตายน่ะมัน ถ้ามึงจะตายมึงใช้น้ำยานั่นนะที่กูให้ไป มาเลยเจมกูมาแล้วมึงหนีไปเลยเจมมึงหนีไปเลยหนีไปไม่สน
ดาบกูดาบกูไอ้เหี้ยดาบกู
burst damage burst damage burst damage burst damage
อุ้ยเลือดเหลือหลอดเดียวเลือดเหลือหลอดเดียวเป็นหลบเป็นหลบ
ตายตาย ยังมีอีกเหรอ
ดาบกูอะดาบกูดาบกูดาบกู
เจม
ในตัวก็ไม่มีกูมีแต่ขวาน
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เจมมึงรีบกินรีบกินรีบกิน
เลือดเหลือครึ่งหัวใจไหนเหี้ย
บอกเลยไอ้เชี่ยนี่ควิด
โอ้
สัตว์ควิด ยังมีอีกมั้ยเนี่ย
ไอ้สัตว์หลังพวกหลังพวกหลังไอ้เหี้ย
โอ้ย อันนี้ wave ใหม่เฟ้นอันนี้ wave เราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เออเว็บนี้เราไม่เคยโดน
กูตายดอก
กูก็ไม่หมดก่อนเจมมึงหนีไปเลย
อิวไอ้เหี้ยวิ่งไม่รอดไอ้สัตว์โดนไอ้สโลมัน
กูฆ่าแม่งไปแล้วกูฆ่าแม่งไปแล้ว
จะตามหาแม่มึงไงสัตว์
เออไอ้เหี้ยออกเกมว่ะไอ้ตลาดเฟซเออออกเกมมาเลยกูเองกูใช้เดียว
กูอ่ะคือไม่อยากกูอ่ะมาเลย
กูฮีโร่ใช้เดียว เข้ามาเฟซเข้ามาเลยเข้ามาเลยได้ละ
คือกูไม่ได้กลัวตัวละกูแม่มด
ตายเหี้ยช่วยกูด้วย
อยู่ที่ใครอีกวะ
เหี้ยแม่ตามกูไปตับเลยสัตว์
โอเคเจมกูเห็นว่า เออหมดวะเนี่ย
แตกไม่ได้เหี้ย ยังอยู่นู้นตัวหนึ่งน้องวิ่งหนีกันไอ้เหี้ย
แล้วที่เหลืออยู่หนึ่ง
มึงจะไปไหน
โห เว็บเมื่อกี้น่าจะอัปเดตมาใหม่แล้วแหละ
มึงทำอะไรกู
เออเว็บ
จะไปไหนไอ้กัด ทำกูก่อนมึงจะไปไหนไอ้เด็กเหี้ยมาดิแม่มาดิ
ตาย
โอ้ย
ยังมีอีกยังมีอีก
เออแป๊บนึงเฟซบุ๊กกูขอเติมเลือดก่อนเนี่ยแม่ไม่ไหวแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยเรื่องวะ
เหรอ
ก็กูจะใกล้จะพังอ่ะไหน
ทุกหลังมึงอะ
มันอูเอ็นอูเอ็น
ไงของ
มันมาตรงไหน
เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรคืออืออืออือโอ้ยเหี้ยเนี่ย
มันมาตรงไหนอ่ะ
นู่นนี่ที่เดิมที่เดิมฝั่งเดิมฝั่งเดิม
โอ้นู่นนู่นนู่น โอ้ยโอ้ย
พวกมึงมีลูกทันเท่าไหร่ดอไอ้เหี้ยกูสู้ไม่ได้แน่เลย
โอ้ซื้อกูหน่วง
ว่ามันขี่
เฮ้ย มันเล็งกูมันเล็งกูมันเล็งกู
โอ้ มันก็เล็งกูเหมือนกัน
ฉลาดฉลาดเนี่ย
เฮ้ยแต่มันเสียอะไรแควแคววะ
มันติดไฟมันติดไฟแล้วมันติดไฟแล้วมันติดไฟแล้ว
ไอ้ไม่ดีเหี้ยโดน โดนอะไรพี่ ไฟกูเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะ
ไอ้จากฉันดูกูเนี่ย เอามันตามเฟ้นไอ้เหี้ย
มันตามกูไอ้ตัวเฮี้ยเนี่ยเอาตายเลยสวย
เฟ้นฟุกฟุกกูตายฟุกช่วยหน่อย
อะไร วนลงไป
ที่หลังหลัง หลัง กูตายกูตายเหี้ยเลยเหลือหลอดเดียว
เออ ไอ้เลิก
เกือบตก
แบบกูโคตรถึกเลย โอ้ยเชี่ยของกูจะพัง
ของโคตรไก่อะตอนนั้นไอ้พวกกูเจอม้าแล้วมึงตามหาม้าอยู่ใช่เหรอ
เออตาย มาเลย มาดีด
เนี่ยม้าขาวเนี่ยฮัลโหลเห็นไหมเนี่ย
มันยังเหลืออีกอ่ะไอ้จะเป็นหลุดตัวไปเลย
เฟ้นไปไหนแล้ว
ไอ้จะเป็นหลุดตัวอยู่ ไหน
ไหน
ไหนอีกอ่ะ
นั่นไงนี่ไงมา
ไม่
เอาถ้าไอ้นี่
เออ
ไม่รู้ พวกมึงหมดลูกธนูหมดยัง
เหลืออยู่19อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ธนูกูก็อภิมหาธนูนะ
เจมอยู่ข้างบน
มาละมาละ
มึงไหนวะ
โอ้ยเชี่ยแม่ง
กูก็อภิมหาธนูนะแต่มึงต้องให้ลูกธนูกูอะ
โอ้ยเฮ้ย โหลช่วยทีช่วยทีตัวอะไรไม่รู้
ไอ้โย ไหน
นั่นน่ะตัวบนฟ้าเห็นบินปะ
ไอ้ฟุกกูไม่เล่นกับตัวเปรตนี่ดอไม่เอาดอไม่ไหวไอ้ฟุก
ชุดมวยชุดมวยชุดมวย
ไอ้เหี้ยแล้วเจอมังกรมันจะไหวได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
ใครไม่ไหวมังกรจะไปไหวเลยวะ เอาดิ
เออ
กูได้น้ำยามึงใช้กันนะถ้ามึงจะตายกันอ่ะจริงๆอ่ะ
ใช้แล้วใช้แล้วใช้แล้วนะอุ้ยกูตายกูตายอุ้ยรอดไอ้เหี้ยสวย
เออตัวนั้นอ่ะนั่นยังเหลือตัวนั้นอีกเหรอ
ข้างบน
ไม่น่าเกี่ยวนะตัวเนี้ย
ตัวท้ายแล้ว
เฮียตัวเฮียนี่ไม่น่าเกี่ยวหรอ
ตัวท้ายแล้ว
ไอ้นี่มัน fairy มัน fairy
ไม่น่าเกี่ยว
มันจะไม่ติดคนไม่ใช่เหรอวะอ๋อมันติดคนติดคน
ไอ้ต้องเราต้องตีมัน
เออมันตาย ตาย เฮ้ยมันแรงมากเฮ้ยมันแรงมากถอย
ไอตัวท้ายกับเฟ้นอ่ะ ที่ออกมาเต็มหมดเลย อ๋อฟุกไอตัวได้อยู่ในนี้ไอ้เหี้ยอยู่ในนี้อยู่กับกูนี่ตัวได้อยู่กับกูตัวได้แตกตัวได้แตก
เฮ้ยมันมาจากไหนวะ อะไรนะ อ๋อ โอ้ย
อันนี้เราต้องฆ่ามันแต่แค่เราต้องฆ่ามันฟุก
โอ้ยมันเว็บใหม่มาอีกแล้ว โอ้ย
เออ
เออ
เยอะเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้เวทวอลเลยวะ พวกหลังมึงอ่ะพวก
อุ้ยเชี่ย เราต้องสร้างป้อมมันเนี่ย
เออกูต้องสร้างแล้วแหละ
คือไอ้แฟรี่เทลเหี้ยนี่ไง
เออแฟรี่ตายเฮียมันใช่แฟรี่เหรอวะ
เออ
ไอ้เหี้ยตัวคนเล็กตีโคตรยากเลยตายตายหมดตายหมดยังเหลืออยู่
ไม่ได้ อย่างแรง
แค่แม่งเหมือนบินไวจนควบคุมตัวเองไม่ได้ลองดูดิบินแล้วดิฟด้วยเฮียมาแล้วมาแล้ว
เออ
เหี้ยโคตรแรงเลย
เอา
มันตีสี่หลอดมันตีห้าหลอดเลยเหรอวะ
เป็นไอ้
วินนิเตอร์
เออชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งว้ากูคิดแล้วอะ
ชิบหาย
โอเค
พวกมึงอย่าเพิ่งเก็บของเพชรนี่
โล เดี๋ยวกูเอาอะไรไปให้เอาวะ
อะไรอ่ะเอาลูกธนูมาด้วยเพชร
ได้
กูสู้ไม่ได้ดอกธนูกูโคตรอภิมหาแต่กูไม่มีลูกธนู
เออ
ใช่เออสวยดิ
เออ
กูวางน้ำแล้วกู slow
สัตว์ทำพวกเหรอ
อยาก
มันก่อนกู
มึงทำพวกเหรอ
จะบอกว่ากูไม่เอา
slow
เหยียดไหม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 มึงกับผือฮะฮะฮะแตกไปดีไหม
แล้วก็ตีมันตีมันเจมตีมัน เป็นไงล่ะ slow โอ้ยชิควิดโคตรแรงเลยสัส
ไอตัวเชี่ยแต่กูเดินโดนขวิดเกือบตาย กูเองพวกกูเอง ไอสัตว์
มันเล็งกูอยู่เจมมาเลย โอ้ยอย่าขิดกูเออสวย
สวย ไหนวะเฮ้ยของเฟ้นไอ้เหี้ยลืม
เก็บเลย เก็บลูกธนูปั๊บ
ไหนเหลือตัวไหนอีกอ่ะ
ลูกธนู
อยู่แถวนู้นอ่ะเจมแถวนู้นแหละนั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เฟ้นระวังของหายนะระวังของหายนะของเฟ้นนะ
เออ
เดี๋ยวเก็บลูกธนูมาให้หมดเลย
อยู่ แคบเลย
โอ้เมื่อกี้ลูกธนู
มาแล้ว
ที่แรกกูดอกไว้ที่บ้าน
เจมตัวไล่ตัวไล่ข้างในเปล่ากูได้ยินเสียงไอ้นั่นอ่ะ
สิบกว่าอัน
ตาย
ฟุกมันอยู่ในนี้อุ้ยเฮียฟุกกูตาย
เหี้ย ตัวไล่ อะไร
โอ้ยเฮีย เราต้องทำลายบ้านนั้นไอ้ฟุกจุดไฟเผาฟุก ไม่ขีดมึงกับฟุกแกให้เกิดประโยชน์
ได้ กูจะตายเจมกูกินให้มันนอนก่อน สวย
เอาไอ้เพิ่นทองมาด้วย
เผาแม่งเลย
เขาเผาบ้านนั้นออกมาเลย
โอ้
โอ้ย
อ๋อโอเคขึ้น
ตายหาเลย
ตาย
สี่แล้ว
หมดยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตายแฟรี่เทลเยอะเลย เออ
ไม่เก็บเล็บอยู่
วีรบุรุษของหมู่บ้าน เฮ้ยไอตัวเป็ดนี่ยังไม่เลิกตีกูไอ้ฟุก
ไอ้เหี้ย โอ้มันไม่เลิกตีอยู่เลย ตัวเหี้ยเนี่ย
เอาเป็นมาได้แล้วมั้งเป็นอะว่าเป็นมาได้แล้วมั้ง
ตายเหี้ยโคตรแม่นเลย
อย่าเพิ่ง
เห็นระวังของหายนะ
ฮู้
เอาเป็นไม่ได้แล้วเหรอมั้งกูว่า ได้ยัง
หมานี่แม่งเลย
โอ้ ยกูเอาของ ฟุกกูเอายาที่มึงให้กูมา
ไม่เป็นไรกูมีอยู่มึงมา มีอยู่สี่อันเลย
เอาเฮ้ย
กูบ้างดิ
คิดว่าในปลาสักอันแหละมาดู
เอาลูกธนูไม่เจมได้แหละหลักๆอ่ะ
จะโถม แล้วธนูธนู
มีได้มาลูกเดียวไอ้
ของมันจะลดราคาใช่ไหมไอ้เหี้ย ไหนดูของดิไอ้เหี้ยไม่น่าเหลือของไอ้วีซีตายหมดแล้วอะ ยังเหลืออยู่บ้างวะ
ยังไง MC
ที่บ้านเหลือ10 กว่าลูกกูจะเอามาให้นะ
อ๋อ
เดี๋ยว
ยังไม่มีชีวิต
มีไปชี้ขี้กาก
โอ้โห
ตายเจ็ดเลยวะ
ว่าถ้ากูเจอเวฟแบบนี้อีกอ่ะ ถ้ามาคนเดียวเป็นยังไงวะ
ไม่ ปุ๊บทำไมเราปกติเราเจอแค่3 wave ไม่ใช่เหรอวะ
มันอัปเดตใหม่มั้ง
2-3 wave เองที่เราเจออะ
มีไอ้นี่ป่ะใครมีไอ้เป็นมีไอ้นี่ป่ะไอ้ ฟางนะ
อ่านมี
ฟางข้าวนะ ฟางข้าวไม่ใช่อ่าน
อ๋อมีอยู่2